สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาในหน่วยการเรียนรู้ที่ 9 และ 10 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 9 ปลอดภัยไว้ก่อน และหน่วยการเรียนรู้ที่ 10 หนูน้อยน่ารักนะคะ มาเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆทำใบงานนะคะ ใบงานแรกนะคะ ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบภาพของเล่นที่เด็กๆสมควรเล่นนะคะ เด็กๆมาดูมีภาพอะไรบ้าง มีเสื้อ มีกองต๊อกแต๊ก มีหมี มีหม้อหุงข้าว มี เตารีด แล้วก็มีหุ่นยนต์นะคะ เด็กๆลองดูนะคะว่าอะไรที่เด็กๆเล่นได้บ้าง ก็ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบและระบายสีที่เป็นของเล่น เสื้อใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ไม่ต้องวงกลม กองต๊อกแต๊กใช่ไหมคะ ใช่ วงกลม หมีใช่ไหมคะ ตุ๊กตาหมี ใช่ วงกลม หม้อหุงข้าวใช่ไหมคะ ไม่ใช่ เตารีดใช่ไหมคะ ไม่ใช่ หุ่นยนต์ใช่ไหมคะ ใช่ วงกลมและระบายสี ที่คุณครูจะให้เด็กๆรู้เนี่ยคืออะไรที่ไม่ปลอดภัย เราก็ไม่ต้องไปเข้าใกล้นะคะ เราถึงอยู่ในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อน เช่น เตารีดเนี่ยมีความร้อน เวลาพ่อกับแม่รีดเสื้อผ้าอย่างเงี้ย เด็กๆอย่าไปเข้าใกล้นะคะ หม้อหุงข้าวก็มีความร้อนเหมือนกัน เด็กๆไม่ควรเข้าใกล้นะคะ วงกลมเฉพาะภาพที่เด็กๆคิดว่าเป็นของเล่นและระบายสีให้สวยงามตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ ต่อไปมาดูใบงานที่2 ให้เด็กๆเนี่ยวงกลมล้อมรอบภาพ เครื่องใช้ไฟฟ้าและของที่มีคมที่เด็กๆไม่ควรเข้าใกล้และไม่ควรเล่นนะคะ มีดใช่ไหมคะ มีดนี่เป็นของมีคมเลย ไม่ควรเล่นเลย ให้เด็กๆวงกลม วงกลมเลยค่ะ นี่ไม่ควรเล่น หนังสือควรเล่นไหมคะ ควร ลูกบอลควรเล่นไหมคะ ควร กรรไกรควรเล่นไหมคะ นี่กรรไกรอันใหญ่ไม่ใช่กรรไกรสำหรับเด็กเด็กๆอย่าไปเล่นเลยนะคะ อันนี้เป็นของมีคมอันตราย ต่อไปพัดลมค่ะ พัดลมเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า เด็กๆควรไปเอา เล่นเองไหม เปิดปิดเอง แย่เอาปลั๊กแย่ไฟสมควรไหมคะ ไม่สมควร นี่วงกลมล้อมรอบเลย ตุ๊กตาหมีเล่นได้ไหมคะ เล่นได้ เตารีดเล่นได้ไหมคะ ไม่ได้ มีความร้อนอันตราย เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า เดี๋ยวไฟดูด นะคะ ต่อไปลูกโป่ง เล่นได้ไหมคะ เล่นได้ อันนี้ง่ายๆนะคะ ใบงานนี้ ใบงานถัดไปนะคะ เป็นเกี่ยวให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบภาพมีอยู่3ข้อ ข้อ1 ข้อ2 ข้อ3นะคะ วงกลมล้อมรอบภาพที่ไม่ควรปฏิบัติบนท้องถนนนี่เด็กๆดูภาพข้อแรก ผู้ชายคนนี้นะคะ ขับมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกควรทำไหมคะ ควร ส่วนเด็ก2คนนี้ไปวิ่งเล่นกันบนถนนเลย เล่นเตะฟุตบอล แถมมีรถวิ่งไปมาสมควรไหมคะ ไม่สมควร เพราะฉะนั้นเด็กๆวงกลมล้อมรอบเลย ภาพนี้ไม่สมควรทำนะคะ เด็กๆมาดู2ภาพนี้นะคะ ภาพไหนไม่ควรทำเอ่ย นี่สองภาพนี้อย่างภาพนี้ภาพแรกข้ามถนนมีผู้ใหญ่เป็นคนนำทางเดินข้ามทางม้าลายถูกต้องสมควรทำแต่มาดูเด็กสองคนนี้ขี่จักรยานบนถนนเลยแล้วหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ถึงจะเป็นจักรยานก็เถอะนะมันอันตรายเนี่ยมีเส้นขีดตรงนี้ด้วยแสดงว่าเป็นถนนอยู่บนถนนใหญ่เด็กๆไม่ควรไปขี่จักรยานบนท้องถนนนะคะ นี่เด็กๆก็วงกลมล้อมรอบไป ส่วนมาดูสองรูปนี้นะคะ การขับรถนี่ ภาพไหนที่ควรทำ ภาพไหนที่ควรทำภาพนี้ เด็กๆลองดูสิ นั่งรถแล้วยื่นมือออกไปนอกรถควรทำไหมคะ ไม่ควรเพราะฉะนั้นหนูก็วงกลมเลยไม่ควรทำภาพนี้ไม่ควรทำเลยยื่นไม้ยื่นมือออกไปนอกรถอันนี้อันตรายส่วนมาดูภาพนี้นี่ดื่มสุราขณะ นั่งรถอีกขับรถไปด้วยกินเหล้าไปด้วยนี่เมาแล้วขับแน่นอนเพราะฉะนั้นภาพนี้ก็ไม่ควรทำนี่วงกลมล้อมรอบเลยบอกพ่อบอกแม่ด้วยเวลาดื่มเหล้าอย่าไปขับรถนะคะ เสร็จใบงานนี้แล้วเนาะ ใบงานต่อไปนะคะ มาดูการโยงเส้นจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กันอย่างเช่นภาพนี้ ขี่มอเตอร์ไซค์ต้องใส่อะไรคะใส่หมวกกันน็อกโยงมาถ้าเด็กๆนั่งเรือ เด็กๆจะต้องใส่เสื้ออะไรคะเสื้อชูชีพเพื่อป้องกันการจมน้ำถ้าเกิดไฟไหม้เราต้องใช้อะไรป้องกันคะนี่ถังดับเพลิง ง่ายๆนะคะ ใบงานถัดไปมาดูนะคะอันนี้จะเป็นหน่วยที่10และเรื่องหนูน้อยน่ารักหนูน้อยน่ารักเด็กนั่งสมาธิเรียบร้อยมากนะคะนั่งท่าเบญจางคประดิษฐ์ นั่งไม่ใช่นั่งท่าเบญจางคประดิษฐ์อันนี้นั่งสมาธินะคะเด็ก ใบงานนี้คุณครูให้เด็กๆฝึกกล้ามเนื้อมือโดยการลากเส้นค่ะตามรอยประนี่ ใช้ดินสอนะคะลากเส้นตามรอยประ นี่เสร็จแล้วมาดูภาพนี้เด็กสองคนหนูน้อยน่ารักกำลังนั่งไหว้พระนี่นั่งท่าเบญจางคประดิษฐ์ นะคะ หนูก็ลากเส้นตามรอยประมาเลยค่ะนี่ แค่นี้ง่ายๆทำได้ไหมคะ ใบงานนี้ง่ายมาก ต่อไปมาดูใบงานสุดท้ายนะคะหนูน้อยน่ารักเกี่ยวกับเรื่องการนอนการพักผ่อนนะคะ อันนี้ในคำสั่งอ๋อคำสั่งคุณครูผิดไว้อันนี้เดี๋ยวเราคุณครูทำแผ่นแก้ไขไปให้ผู้ปกครองแล้วนะคะให้เด็กๆเนี่ยวงกลมล้อมรอบตามคำสั่ง รบกวนให้ผู้ปกครองอ่านให้เด็กๆฟังอย่างข้อ1อุปกรณ์ที่ใช้ในการหนุนนอนเด็กๆใช้อะไรหนุนคะมีหมอนมีผ้าห่มมีหมอนข้างหนุนนอนใช้หมอนวงกลมล้อมรอบเลยข้อ2อุปกรณ์ที่ใช้ในการห่มอะไรใช้ในการห่มคะ มีหมอนมีผ้าห่มมีหมอนข้างผ้าห่มใช้ในการห่มต่อไปข้อ3อุปกรณ์ที่ใช้ในการกอดกายเอ๊ะเรากอดอะไรนอนกอดอะไรกอดหมอนกอดผ้าห่มหรือกอดหมอนข้างกอดหมอนข้างเสร็จแล้วนะคะสำหรับใบงานนี้นะคะ